สวัสดีครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ รถตู้ยอดฮิต ผมมากับ TOYOTA ALPHARD 2.5G นะครับ Hybrid E4 นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้สีดำนะครับ ปี 2016 เป็นรถ grey market นะครับนำเข้าจากโชว์รูมอีตันนั่นเองครับ คันนี้นะถ้าผมได้รีวิวนะท่านผู้ชมรู้ๆกันอยู่ ผมแกะทุกซอกทุกมุมให้ดูอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปแกะกันเลยนะครับ ว่ารถของผมใสยังไงนะครับ สวยอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเริ่มต้นจากห้องเครื่องก่อนไปครับ เปิดมาดูห้องเครื่องกันครับ รถผมคันนี้เพิ่งเข้านะ ดูห้องเครื่องของผมใสๆเลยฝากระโปรงรถผมนะ แผ่นกั้นความร้อนต้องอยู่นะ สติกเกอร์ต้องอยู่เห็นไหมสติกเกอร์ต่างๆต้องอยู่นะครับ สังเกตดูนะครับลอนของฝากระโปรงนะครับ ลูกยางจิกแล้วเนี่ยต้องยู่แบบนี้เห็นไหม มีรอยเล็บเห็นไหมครับท่านผู้ชม แล้วไล่ดูตามผมมาเนี่ยฮะ อะไรที่มันกลมมันก็คือต้องกลมนะครับ มีความคมนิดๆนะครับอะไรที่เป็นวงรีก็ต้องเป็นวงรีนะครับ สันลอนยังอยู่เดิมๆนะครับ ไล่ลงมาเห็นไหมนี่ครับ มีแผ่นกั้นพลาสติก แผ่นพลาสติกวงกลม นะครับยังอยู่เดิมๆเลยนะครับ ถัดมามาดูน็อตฝากระโปรงของผม ผมชอบมากรถที่น็อตไม่ขยับแบบนี้ ดูน็อตฝากระโปรงเห็นไหมน็อตผมจะไม่ขยับก็คือไม่เคยผ่านการแกะมาก่อนครับ ไล่มาดูแก้มซ้าย ท่านผู้ชมดูตามผมไปนะน็อตผมจะไม่ขยับเห็นไหม เดิมๆเลยนะครับไม่เคยผ่านการขันมาก่อนไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องขันน็อตอยู่แล้วนะเพราะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานั่นเองนะครับ จริงๆผมอยากจะแกะอันนี้ให้ดูจริงๆนะแกะคานหน้าไหนๆก็มาแล้วแกะดีกว่านะ ไหนๆแล้วนะดูรถมันต้องแกะนะผมมันงั้นมันคาใจ มาดูคานหน้านี่รถคานหน้าต้องเป็นอย่างนี้เห็นไหมเอาผ่าจะเป็นดำด้านเห็นไหมท่านผู้ชมเม็ดอาร์คยังมีอยู่เนี่ยเม็ดอาร์คนะครับดูคานล่างนิดนึงนะดูบางทีรถอาจชนต่ำมาคานล่างผมสวยนะแก้มขวาไม่เคยขยับเหมือนกันนะครับไล่ถัดมาเห็นไหมตามนิ้วผมไปเลยนะกล้องน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขันเดิมๆมาดูลูกยางนิดเห็นไหมท่านผู้ชมจะมีรอยเล็บอยู่สวยมากก่อนไปเนี่ยมาดูห้องเครื่องก่อนนี่คือซีลจากโรงงานเลยไม่เคยผ่านการถอดมาก่อนไม่เยิ้มไม่รั่วไม่ซึมนะใสๆแบบนี้เลยโอ้ยต้องบอกเลยว่าเจ้าของดูแลดีมากนะห้องเครื่อง perfect เต็ม10ไม่หักเลยนะไปถัดไปเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อ กระจังหน้าก็เป็นแบบเบลอเลย เหมือน เขาเรียกว่าอะไร Transformer ว่าออปติมัสป่ะนะที่เขาเรียกกันมาดูด้านข้างท่านผู้ชมนะรถ grey market มีหูช้างมาด้วยเห็นไหม ล้อเป็นขอบ 18 นะครับมาพร้อมกับยาง ดันลอปนะปี 20 ใหม่ๆดอกลึกๆเลยนะยางใหม่มาก กระจกมองข้างรถผมเพิ่งเข้าจริงๆรอยชนแมลงยังอยู่เลยเห็นไหมนี่ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้อะไรเลยนะเปิดประตูนะ มาถึงนี้แล้วนะผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ไม่แกะไม่ได้นะครับเพื่อความชัวร์นะเห็นไหมท่านผู้ชมดูนะ เนี่ยเห็นไหม รอยเล็บจิกแล้วต้องเป็นรอยแบบนี้นี่คือรถเดิมเนี่ยซีลเดิมจาก โรงงานผู้ผลิตเลยนะครับทำยังไงก็ไม่เหมือนนะช่างตอนนี้ยังทำไม่เหมือนนะครับ สวยประตูสวย ต่อมาแกะกระดูกงูนะกระดูกงูดูรอยเม็ดอาร์คนะหรือว่าเม็ดสปอร์ตนั่นเองนะครับเบียร์วิสารออโต้คาร์แกะให้ยับ <laughs> เขาตั้งฉายาผมไว้แล้วว่าแกะให้ยับอ้าวแกะมาปุ๊บนะเห็นรอยเม็ดอาร์คอยู่เห็นไหม สวยๆนะครับเรียงเป็นเม็ดอย่างนี้นะช่องไฟสวยงามนะไล่มารถเนี่ยอย่าดูด้านบนอย่างเดียวนะผมสอนไปหลายคันแล้วนะดูทั้งเส้น มันไม่ได้แกะยากอะไร นะนี่เห็นไหมดูยันชายล่างเลย ดูยันชายล่างเลยท่านผู้ชมนะมันต้องเหมือนกับกันกับด้านบนบางทีรถไม่ได้โดนด้านบนหรอกนะอาจจะโดนด้านล่างมาต่อมาดูที่เพจนี่นะแผ่นเพจเขาก็จะบอกว่าโมเดลนะโมเดลอะไรนะฮะ Engine นะครับก็คือเลขเครื่องนะครับ frame นะครับก็คือเลขตัวถังนั่นเองนะครับจะระบุไว้หมดเลยนี่คือแผ่นเพจ นะไม่รู้ว่าใช้วัสดุอะไรทำนะแต่ว่ามีความทนทานมากต่อไปประตูกลางเป็นประตูไฟฟ้านะเป็น keyless เหมือนกันนะกดเปิดทันทีเปิดอัตโนมัติ ตัวนี้จะเป็นตัว G นะอย่างที่ผมรายงานไปนะครับก็คือจะไม่ใช่นะครับเบาะมิกกี้เมาส์นะครับผมตัวนี้จะเป็นเบาะธรรมดานะครับลูกค้าบางรายไม่ชอบเบาะมิกกี้เมาส์ไม่ชอบเบาะมิกกี้เมาส์เพราะอะไรเพราะว่าลุกนั่งลำบากเพราะว่ามันจะมีแผ่นกั้นอยู่ด้านข้างแล้วก็ใส่คาร์ซีทบางบ้านมีลูกเนี่ยใส่ลำบากนะครับบางบ้านเขาไม่ได้ชอบนะเบาะมิกกี้เมาส์นะครับผมแกะอีกอย่างหนึ่งรางประตู มันแกะได้โอ้โหแต่ไม่เคยแกะเลยมั้งเนี่ย แน่นตึบ ท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นรอยเม็ดอาร์คไหม เนี่ยหรือว่าจุด spot นั่นเองนะจุด spot ก็คือการนำโลหะ2ชิ้นนะมาประกบกันนะครับแล้วก็ทำการ อาร์คนะครับด้วยหุ่นยนต์นะครับในโรงงานผู้ผลิตนั่นเอง แกะรถนะครับเสา ดูยันชายล่างผมบอกแล้วซื้อรถต้องแกะให้หมดเนี่ยเห็นไหมเห็นป่ะเนี่ยเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับเห็นกลอนประตูไหมท่านผู้ชมนี่คือกลอนประตูนะกลอนประตูไม่เคยผ่านการถอดมาก่อนจะเห็นแต้มสีอยู่ด้านข้างนี้ด้านในจะมีแต้มสีสีชมพูอยู่นะมีสติ๊กเกอร์อยู่ นะครับนี่เดิมๆไม่เคยแตะการใส่ก็ใส่ง่ายนะ ไม่ได้ยากนะครับ ผมถอดแป๊บเดียวใส่แป๊บเดียวครับเพราะว่าถอดบ่อย ถอดทุกคันนะครับก่อนซื้อเข้ามา ต่อมาดูประตูเห็นไหม ต้องมีสติกเกอร์อยู่นี่คือล็อกเด็กเห็นไหมเฮ้ยทำไมประตูเปิดจากข้างในไม่ออกแล้วเปิดจากข้างนอกได้นี่คือล็อกเด็ก มา ต่อไปไปดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายนะก็จะมีโครเมียมนะครับด้านท้ายเลยนะครับโลโก้โตโยต้าเนี่ยรถ grey market ดูนะเห็นไหมจะมีดาวแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ดูง่ายๆเลยถ้ามีสติกเกอร์2ตัวนี้คือรถ grey market หรือว่ารถนำเข้านั่นเองสังเกตง่ายๆนะครับ ผมเป็นคนช่างสังเกตเวลาขับรถตามใครแล้วดูเอ้ยคันนี้ grey market หรือว่ารถศูนย์โตโยต้าประตูท้ายนะครับเป็นระบบแบบไฟฟ้านะครับแต่เปิดขึ้นเองนะครับแต่เวลาปิดใช้ระบบไฟฟ้าเปิดขึ้นมาดูขอบลูกยางก่อนเลยท่านผู้ชมเล็บจิกเนี่ยต้องมีรอยแบบนี้ดูตามผมมานะเห็นไหมน็อตจะไม่เคยผ่านการขยับมาก่อนเห็นปะไม่เคยผ่านการขันมาก่อนแล้วเนี่ยจะมีเม็ดอาร์คอยู่เนี่ยตรงนี้จะมีเม็ดอาร์คอยู่5เม็ดไล่มาดูร่องน้ำ ร่องน้ำเดิมๆนะ ดูน็อตประตูเห็นไหมไม่เคยผ่านการขันมาก่อนก่อนจะผ่านตรงนี้ไปนะก็เปิดดูด้านในสักนิดนึงดูในที่ใส่แบตเตอรี่เนี่ยเราจะดูอะไรได้นะเราดูข้างในนะเราดูข้างในสีมันจะเป็นสีด้านๆนะครับนี่ก็คือไม่เคยผ่านการชนมาก่อนนะครับเดิมๆเห็นรอยยาแนวแล้วนะจากศูนย์ นะฮะ อีกอย่างดูสนิมได้ด้วยนะตรงนี้ว่าไม่เคยผ่านการลุยน้ำมาก่อนหรือว่าน้ำขังมาก่อนนะครับดูได้เลย สวยคันนี้เดิมๆ TOYOTA ALPHARD ในรุ่นนี้มียางอะไหล่นะเผื่อใครไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะ เนี่ยผมแกะให้ดู นี่อยู่ตรงนี้ <laughs> เห็นไหม ยางอะไหล่จะอยู่ตรงนี้นะจะเป็นยางไม่ใช่ยางที่แบบว่าทดแทนยางเดิมได้นะแต่ก็คือจะเป็นยางชั่วคราวฉุกเฉินเราใส่ไปปั๊มได้ใส่ไปปะยางได้นะครับ สวยงามท้ายนะปิดไฟฟ้า ต่อมาประตูสไลด์ด้านขวา ดูรีวิวผมเสร็จนะซื้อได้เลยนะผมเพราะผมแกะทุกบานจริงๆแกะทุกซอกทุกมุมจริงๆเห็นไหม เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมเม็ดอาร์คยังอยู่นะเห็นไหมครับ กล้องตามเลยนะ มาที่เสาต่อ แกะรถต้องแกะให้ยับแกะด้านล่างด้วยนะเห็นไหมกรประตูผมจะไม่เคยผ่านการไขมาก่อนนะเห็นไหมนี่จะมีแต้มสีอยู่ด้านในอีกแล้วเห็นไหมสีชมพูเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เห็นปะนี่คือการแต้มจาก QC นะครับโรงงานผู้ผลิตนั่นเอง มาฝั่งคนขับก็ดูดูกรประตูนะมีสติกเกอร์ รถทุกคันจะมีบอกนะครับลมยาง ตรงนี้ แกะเหมือนเดิม เม็ดอาร์คผมนี่ชัดเจนมากซื้อรถกับผมสบายใจแบบนี้ครับ จริงๆไม่ต้องมาดูได้เลยนะมาถึงไม่ต้องดูเลยลองขับได้เลยนะตัดสินใจซื้อได้เลยยังได้เลย เราชูสโลแกนแล้วว่ารถเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับฉะนั้นถ้าผมรีวิวไม่ว่าคันไหนก็ตามผมจะแกะทุกคันน็อตกลอนประตูเดิมๆดูลูกยางฝาประตูเหมือนเดิม ของเดิมสวยงาม ดู body เสร็จแล้วนะต่อไปก็ไปทดลองขับกันนะครับจะได้จบเรื่องไปกันครับ ผมชอบมากๆเลยนะ Toyota Alphard โฉมเนี้ยนะตั้งแต่โฉมปี 2015 ขึ้นมานะครับที่เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะฮะไฮบริดยิ่งไฮบริดยิ่งชอบเพราะ 1 ประหยัด คันนี้เป็นไฮบริดด้วยนะขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ Toyota Alphard คันนี้ให้มานะครับก็คือ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะหนังแท้นะครับจากโรงงานนะเบาะไฟฟ้าเนี่ยมี memory ด้วยกัน 3 จุดด้วยกันนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะเบามากนะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเบามาก ผมลองขับแล้วผมนั่งขับแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนว่าเราขับรถตู้เลยนะเพราะว่ามันออกจะแบบ คือนิ่มนะขับง่าย นะไม่หนักนะครับพวงมาลัยเนี่ยเบามาก ขับแล้วก็รู้สึกถึงความนุ่มนวลนะฮะ มันนุ่มจริงๆครับ แต่เขาว่ากันว่านะ คนที่นั่งแถวที่2เนี่ย ได้รับความสะดวกสบายมากที่สุดสำหรับรถยนต์ Toyota Alphard หรือว่า Vellfire ก็ดีทัศนวิสัยในการมองนะครับกว้างนะครับโปร่ง ไม่ว่าจะเป็นกระจกซ้ายกระจกขวานะครับหรือว่ากระจกมองหลังหรือว่ากระจกบานหน้าทัศนวิสัยในการมองนี่แบบว่าชัดเจนมาก กระจกมองข้างซ้ายขวาบานใหญ่เบ้อเร่อเลย นะครับชัดเจน โอ้คันเร่งก็ทันใจนะเหยียบก็มานะปึ๊ดปึ๊ดเหมือนกันนะ แต่จะไม่ใช่แบบทันทีทันใดเหมือน Toyota Camry ตัวนี้ลืมบอกไปใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะฮะ กับ Toyota Camry ฉะนั้นอะไหล่คุณไม่ต้องกลัวเลยนะในเมืองไทยหาง่ายมากๆอะไหล่เยอะ มาต่อที่ด้านในนะครับได้จอมานะอันนี้เป็นจอของ Kenwood นะครับผม จอทัชสกรีนนะฮะมีรีโมทให้ต่อบลูทูธได้นะครับมี GPS มีแผนที่นะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับผมคันเกียร์ก็คือเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมตกแต่งด้วยลายไม้นะครับหัวเกียร์สวยงามช่องเก็บของหรือว่าช่องเก็บสัมภาระนี่เยอะมากนะใส่ของกระจุกกระจิกใส่แก้วน้ำเนี่ยดูดิ ให้มาเยอะมากนี่อะไรอะใส่บัตรเหรอ ใช่ไหม ภายในเป็นลายไม้นะ ตัวนี้เป็นหนังนะคอนโซลเป็นหนัง ตัวนี้มาถึงตัว control นะนี่สามารถที่จะ control sunroof ได้นะครับมีเปิดปิดประตูหลังได้นะสั่งด้วยไฟฟ้านะครับประตูบานข้างซ้ายขวานะครับสั่งด้วยไฟฟ้าเหมือนกันที่ตรงนี้นะครับสำหรับผู้สูงอายุครับเราเปิดประตูให้คุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับท่านไม่ต้องเปิดนะครับก็จะสะดวกสบาย ผมลองขับแล้วกันนะ ฟังก์ชันผมเชื่อว่าคนที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ บางทีรู้มากกว่าผมอีกด้วยซ้ำไปนะครับผมจะมานำเสนอในอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมรถที่แบบว่าไม่เคยผ่านการชนมา body สวยๆนะครับแล้วขับเป็นยังไงอารมณ์เป็นยังไงครับมาดูกันการขับขี่ ผมจะลองเร่งนะ นี่ผมทำความเร็ว120แล้วนะ โอ้ต้องเบา นะรถเยอะในกทม ก็ขึ้นได้ทันทีนะ ไม่ได้รอรอบอะไรมากมาย นุ่มนวลครับ นะชอบเลย สำหรับคนที่เดินทางไกลๆนะมันจะไม่เมื่อยเวลาเราขับไปแล้ว600กิโล500กิโลในใจผมนะ ผมให้เป็นรถตู้นะครับหรือว่ารถอเนกประสงค์รถครอบครัวที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ แบรนด์ญี่ปุ่นนะพูดถึงแบรนด์ญี่ปุ่น ที่อยู่ในเมืองไทย นะใกล้จะสงกรานต์แล้วด้วยนะครับใครที่หารถครอบครัวอยู่รีบเลยนะครับที่วิสารออโต้คาร์ส่วนสงกรานต์ผมปีนี้นะผมก็อยากจะใช้รุ่นนี้แหละครับแต่เดี๋ยวต้องขอยืมเฮียก่อนนะครับ <laughs> ขอยืมเฮียวิสารก่อนเฮียใจดีครับ แหมจริงๆอยากไปลองนั่งที่นั่งด้านหลังนะ ว่ามันจะมีความสบายยังไงปกติใช้รถเนี่ยไม่เคยได้นั่งเลยนะเป็นแต่ผู้ขับตลอดเลย เป็นสารถีตลอดเลย ชอบครับผมชอบครับขับนิ่มนวลนะครับวงเลี้ยวไม่ได้กว้างนะวงเลี้ยวแคบเห็นไหม คล่องตัว ครับท่านใดที่หาอยู่นะครับรุ่นนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็คันนี้ผมแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมแล้วเชิญครับที่วิสารออโต้คาร์ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Toyota Alphard 2.5G Hybrid นะครับ E4 นะครับคันนี้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นรถ Grey Market นะครับนำเข้าจากศูนย์อีตันนะครับผมคันนี้ปี 2016 นะครับสีดำนะครับคันนี้ราคาออกห้างนะครับประมาณ3,500,000นะครับผมวันนี้วิสารออโต้คาร์นะครับขายแค่ 2,099,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีๆนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับวิสารออโต้คาร์นะครับมีบริการหลังการขายรับประกันทุกชิ้นส่วนนะครับ 25,000 กิโลให้ด้วยนะครับผมท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่สเปคนี้สีนี้อยู่ดูคลิปผมแล้วสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยครับรถสวยทุกมิติสวยทุกมุมไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุแม้สักนิดเดียวก็ไม่เคยนะครับวันนี้นะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวผมจะพยายามนำรถที่สวยๆนะครับสภาพดีๆแบบนี้นะครับมารีวิวให้เรื่อยๆนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ